หิวข้าว
ตื่นเต้นอะไรมากมายเป็นชีวิตปกติของผมอยู่แล้ว
ทำไมขาสั่นครับผม
หนาวครับเฮ้ยสวัสดี FC อันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของสุระบอลผงชูรสทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายงานเหมือนเดิมนะครับเป็นงานรีวิวนะครับรีวิวร้านชาบูชื่อร้านว่า เบ้อเร่อชาบูพันธุ์แท้ นะครับสาขาชัยภูมิวันนี้ก็มีโอกาสมาถ่ายงานก็เครื่องไม้เครื่องมือก็เตรียมไว้ตรงนู้นนะครับบอสเมย์กับน้องโกโก้เทคบ็อกก็กำลังถ่ายโดรนกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศเบื้องหลังการทำงานรีวิวครั้งนี้ให้ได้รับชมกันนะครับ
สวยงามตามท้องเรื่องอันนี้นะพี่
ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศการเตรียมอุปกรณ์นะครับก็จะต้องเซตกล้องแล้วก็มีการพูดคุยกันกับโปรดิวเซอร์ของเราก็ไม่ใช่ใครอื่นครับน้องโกโก้เทคบ็อก นะครับ
ครับ
รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็งานตัดต่อ
หล่อไหมพี่
หล่อๆดิระดับนี้แล้ว
ได้ยังนะ
มาบอสเมย์กำลังเตรียมของนะครับเตรียมกล้อง บรรยากาศในร้านตอนนี้ก็โอ้โห นี่เวลาประมาณ5 โมงกว่าคนเริ่มแน่นแล้วนะครับ
เต็มร้านอ่ะ
แล้วทุกสายตาก็จ้องมองเราอยู่ว่าไอ้พวกหานี่มาทำอะไรกัน
เต็มพี่
เป็นไงบ้างครับคุณสุรบอลวันนี้
ก็ชิวๆครับ
หิวข้าวครับ
ผมก็
หิวข้าว
ไม่ได้
นี่
ตื่นเต้นอะไรมากมายเป็นชีวิตปกติของผมอยู่แล้ว
ทำไมขาสั่นครับผม
หนาวครับ
ไม่พูดได้ไหม
นี่ก็เป็นบรรยากาศการเก็บฟุตนะครับเอาไว้ไปประกอบเวลาผมพูดอาจจะมีช่องเว้าช่องโหว่เงี้ยก็จะเก็บเอาฟุตพวกนี้ไปอุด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 ไว้นะครับแล้วมันจะทำให้ผมดูหล่อด้วย
โอ้ ของแท้ตัวนี้
เดินเข้ามายังไม่ทันเข้าไปในร้านนะครับเห็นเมนู โอ้ยน่ากินทุกอย่างเลยนะครับไม่ต้องมานั่งลุ้นกันเลยว่าเรา ช่วงนี้บอสเมย์กำลังเก็บบรรยากาศของลูกค้านะครับเพื่อไปเพิ่มอารมณ์ในฟุตในวิดีโอของเราเนาะ ใช่ไหมโปรดิว
ครับผม หนึ่งสองสาม
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดถึงมาก
one two three อะไรครับผม
ตอนนี้ผมเข้ามาในร้านแล้วนะครับเห็นไหมไป
ครับต่อไปอีกช็อตหนึ่งให้ช็อตดูกัน
เดี๋ยวไปดูครับไปคร่าวๆเราสั่งอะไรกันมาบ้างครับ
ครับ เฮ้เอาคนยกของเขาบอก นี่ผมถามคุณสุรบอลครับว่าเป็นไงบ้างรสชาติวันนี้ เป็นไงความ ให้กี่กะโหลกวันนี้
เอาเป็นว่าที่หนึ่งในใจผมในร้านเนี้ยสุดยอดทั้งด้านการบริการนะทั้งรสชาติ
นี่ แล้วก็เนื้อนะครับ
คุณภาพสุดยอดจริงๆดูกุ้งดิ
พรีเมียมมากนะครับ โอ้ยใหญ่มาก
ใช่น้ำจิ้มนี่ มีสองอย่างมีจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มในรสชาติ ถามผมนะผมว่าได้เลยไม่ต้องปรุงเพิ่มใครชอบจัดจ้านใส่กระเทียมใส่พริกเข้าไปจบเลย อันนี้เรื่องจริงบอสลองชิมดู
พรีเมียมนะครับพรีเมียมต้องบอกเลยว่าแบบ
จัดจ้านกันพรีเมียม
บอกว่าสุโคยนะครับสุโคยนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็